ก็วันนี้เราถือว่ามากันไกลพอสมควรแล้วก็ได้ได้เจอเพื่อนเก่าก็ได้มานั่งคุยกันถึงว่าเออวันนี้เรามาไกลกันแล้วนะเออเราก็ยังต้องทำอะไรต่อไปอีกเยอะๆอะไรเงี้ยยังหยุดทำไม่ได้นะครับต้องต้องทำไปเรื่อยๆครับ
อย่างหัวข้อเสวนาวันนี้พี่เต้ยกหยิบยกอะไรมา
อ่าก็ก็ในในส่วนของ entertainment business นะครับได้คิดว่าเราต้องสร้าง representation เยอะๆ เพราะว่าเอ่อก็ยังก็ยังสังคมเราก็ยังยังเอ่อ เอ่อมีตัวละครที่เป็น แอล จี บี ที คิว ที่ยังไม่ค่อยเท่าเทียมกันมากเท่าไหร่หรอกเอาถ้าพูดกันตามความจริงนะเราก็ยังเห็นเขาเป็นเอ่อตัวสร้างสีสันเราก็ยังเห็นเขาเป็นมีมีน้อยลงแล้วแหละที่แบบเล่นเป็นคนขับรถคนสวยคนใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเริ่มมีบทเป็นบทเอกมากขึ้นแล้วแต่ว่ามันต้องเพิ่มไปมากกว่านั้นนะฮะในในมิติของของแง่ที่ว่า representation ของ แอล จี บี ที คิว พลัส ที่เป็น professional ที่เป็นที่เป็นมืออาชีพในสายงานต่างๆหรือเป็นมีเป็นมีความเป็นมืออาชีพเท่าเทียมกับ ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับอันนี้ก็อยากอยากให้ผลักดันให้มีคนเห็นทำ representation แบบนี้เยอะๆขึ้นอีกคนที่คนที่เป็นเด็กที่เป็นเยาวชนเขามองเขาจะได้รู้อ้อโตขึ้นหนูอยากไปเป็นคนนี้โตขึ้นเราอยากเป็นเหมือนคนนี้อะไรแบบนี้ครับ
อย่างการแลกเปลี่ยนกันวันนี้ค่ะมีข้อไหนที่แบบเห็นตรงกันบ้างคะ
อ่า เห็นตรงกันเกือบทุกข้อแหละเพราะว่าเราเราเป็นเพื่อนกันมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าก็ตรงอย่างหนึ่งตรงกันคือว่าโอเควันนี้เราเรียกร้องเอ่อความความเท่าเทียมกันมาได้แล้ว
ค่ะ
นะแล้วความเท่าเทียมของยุคนี้มาตั้งคำถามกันดีกว่าว่ามันเปลี่ยนไปแล้วหรือยังความหมายเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยได้รับมาแล้วเนี่ยอยู่อยู่เรียกร้องกันมาถึงขนาดนี้แล้วอะได้รับสิทธินั้นแล้วจะเอาสิทธินั้นไปทำอะไรแล้วจะรักษาเขาไว้ได้นานแค่ไหนที่สำคัญที่สุดเลยคือเราจะขอบคุณใครกันดีที่เราได้สิทธินี้มาอย่าลืมนะว่าประเทศเราประเทศไทยเนี่ยอยู่กันอย่างอย่างมีความสุขมาโดยตลอดแล้วเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายนะหมายถึง แอล จี บี ที คิว ก็อยู่กันอย่างมีความสุขเพียงแต่ว่าเอ่อไม่ได้เป็นเป็นที่ยอมรับในในวงกว้างวันนี้มันเลยจุดนั้นแล้วมันยอมรับกันที่เป็นวงกว้างแล้วมันเท่ากันแล้วมันสมรสได้เท่ากันแล้วแล้วเราจะทำยังไงกันต่อเพื่อรักษาต่อยอดสิ่งนี้ให้กับรุ่นต่อไปเขาจะได้ไม่ต้องเจอสิ่งที่เราเจออยู่นะฮะแค่เอาเรื่องง่ายๆแค่ค่าค่าตัวเอ่อทำงานแล้วได้ค่าตอบแทนน่ะมันควรจะต้องได้เท่ากันนะเออทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายและทั้ง แอล จี บี ที คิว ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับ
อ่ะฝากงานยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วก็งานไทยมันเปิดมา
ครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับงานนี้เป็นงานจุดประกายความคิดนะครับแล้วก็เอ่อเป็นงานที่เอ่อเฉลิมฉลอง Pride นะครับด้วยความภูมิใจและความเป็นสีสันของสีรุ้งของพวกเราทุกคนนะครับแต่ว่าก็มีข้อคิดอยู่ด้วยว่าเออ Pride เนี่ยจริงๆก็เกิดขึ้นจากการเอ่อ protest นะคือการประท้วงอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นมีคนที่เขาเคยเสียเลือดเสียเนื้อมาก่อนหน้าเราก็อาจจะนึกถึงเขาด้วยในขณะที่เฉลิมฉลองเราจะนึกถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งดีและทั้งไม่ดีแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าและทำให้ดีที่สุดจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์แย่ๆซ้ำๆกับตัวเรานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
พี่เต้ The Face ได้ห้าร้อยคนค่ะ
อ่า
เป็นไงบ้างแต่
The Face
คัดยากไหมคะ
The Face
ใช่ไหม
ฮะอ่า
คือตีคนให้หนึ่งพันค่ะ
อ่าใช่ใช่ปีนี้โอ้ยเป็นปรากฏการณ์มากนะครับก็จากจากแบบหลายพันนะก็มา คัดเหลือวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเหลือ สองพันหนึ่งร้อยห้า คน สองพันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็ อย่างด้วยความยากลำบากนั่งดูกันตาแฉะเลยตอนนี้เหลือ ห้าร้อยแล้วครับที่เราเชิญมาพบนะครับก็คิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้พบแล้วจะได้พูดคุยกันเพราะว่าเห็นแต่รูปอ่ะมันก็อาจจะอาจจะมองยากนะอยากจะเจอเจอเจอตัวจริงเราก็แบ่งเอาไว้ว่าเออคนนี้เราอยากเจอคนนี้อยากเจอคนนี้อยากเจอแล้วก็บางคนเราก็เอ๊ะเขาเขาเขาแน่ใจเหรอว่าเขามา แล้ว เอ่อทิศทางตรงกับเราแต่เราก็ยังอยากเจอเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่แน่เขาอาจจะเป็นเพชรเม็ดงามเม็ดนั้นก็ได้ที่เราตามหาอยู่ครับ
จะคัดหินขนาดไหนครับเพราะว่าปีนี้ห้าร้อยคนทั้งวันเลยไหมครับวางแผน
มันตุกทุกปีเป็นอย่างนั้นมันจะแบบประมาณหกโมงเช้ายันเที่ยงคืนอะไรเงี้ยบางบางปีก็มีถึงแบบถึงตีสองตีสามก็มี
แต่ประกาศผลวันนั้นเลยใช่ไหมครับพี่เต้
แต่ว่าปกใช่ที่ได้อะวันนั้นเลยก็ก็ก็ที่ที่ได้เข้ารอบ มันจะน้อยลงและ <laughs> มันจะน้อยลง
ใช่หลายคนลุ้นว่าเออมันจะมีทั้งหมดสี่ทีมแล้วก็ประมาณนั้นใช่ไหมครับคนประมาณนั้นที่เกณฑ์
สามทีมสามทีมมีสามทีมสามทีมสามทีมแล้วก็เอ่อแต่ทีมละกี่คนเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันเพราะว่าปีนี้ซีซั่นน่ะมันสั้นนะครับก็จากเดิมที่เราทำสิบสามตอนปีนี้เราทำแค่แปดตอนเพราะฉะนั้นก็เด็กในทีมก็จะเหลือน้อยลง
เออ
mentor ก็ต้องฟาดฟันกันมากขึ้น
พี่เต้ค่ะมันมี
เจียวเข้มข้นมากปีนี้นะครับแล้วก็มีเหตุผลขึ้นเพราะว่าโตแล้วด้วย
มีดรา
<laughs> แล้ว
มีดราม่าของเรื่องผู้สมัครค่ะที่เชื้อชาติเขาเป็นคนเวียดนาม
อ๋อ
คนก็เลยสงสัยว่าคนต่างชาติเข้ามาแบบเข้ามาแบบเข้ารอบได้ยังไง
เข้ามาได้สิเข้าเข้าได้ก็จริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปตอนเราทำ The Face เอ่อปกติ The Face Men นะมีอยู่ซีซั่นหนึ่งซีซั่น The Face Men สองมั้งก็เป็นซีซั่นที่เอ่อ international มากแล้วคนที่ชนะก็เป็นคนอเมริกันด้วยนะครับแต่เขาก็มาอย่างถูกต้องนะมาอยู่มีวีซ่ามี
ค่ะ
working permit แล้วก็ออกให้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แล้วก็พอได้แล้วเขาก็กลับไปอะไรเงี้ยก็ก็ มีทั้งพม่ามีทั้งลาวมีทั้งเวียดนามเพื่อนบ้านเรามาเต็มเลยครับผมครับ
หลาย
แอล จี บี ที เยอะเลย สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ
คัดยากไหมครับปีนี้
คัดยากคัดยากบอกเลยเพราะว่าเอ่อเด็กรุ่นใหม่ก็เอ่อมีความมั่นใจและเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรเขารู้ว่าเขาอยากมาเวทีนี้แน่ๆเพราะว่าพอเราประกาศปุ๊บเขาสมัครเข้ามาทันทีเลย
เรียกว่าสัญชาติใดก็สามารถที่จะมาเข้าประกวดหรือเป็นหาตัวเองได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นอยู่เป็นอย่างนั้นอยู่นานแล้วอะนะก็ก็ก็ปีนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นว่าว่า เอ่อเวทีก็จะเป็นอินเตอร์ได้ฮะ
พี่เต้รับความรู้สึกยังไงครับครับเพราะตอนนี้หลายคนเขาเรียกว่าทายกันดีกว่ากับ mentor แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีถูกใจหรือว่าเป็นแบบว่าถูกต้องตามที่หลายคนทายไหมพี่
เออเออ ก็น่าจะมีนะน่าจะมีนะใจเราก็น่าจะตรงกันบ้างอะนะเออณจุดจุดนี้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะประกาศแล้วครับ
พรุ่งนี้เลยไหม
ปีปีนี้ยังไม่ได้ประกาศพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะจะประกาศเรื่องพรุ่งนี้จะประกาศอะไรนะต้องตามแต่ว่าเรื่อง mentor เนี่ยคิดว่าน่าจะประกาศมิถุนา นี้ปลายปลายมิถุนาประกาศก่อนที่จะแถลงข่าว
แล้ว
ประกาศก่อนสองคนเก็บไว้อีกหนึ่งคน
เป็น monster เหรอครับเก็บไว้เป็น
เราคัด
monster เหรอ
เก็บเพราะว่าเก็บไว้เพราะว่ามันมันจะไปโตนแถลงข่าวพอดี เพราะว่าปกติเราทำแถลงข่าวสองอาทิตย์ก่อนหน้าที่จะออกอากาศออกอากาศวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับก็ประมาณวันที่สี่กรกฎาคมเราจึงแถลงข่าวก็มิถุนาเราก็ปล่อยตัวสักคนสองคนก่อนแล้วพอพออ่ากรกฎาเราไปแถลงข่าวก็ปล่อยเต็มที่เลยสามคน
ค่ะ เราคัดเลือกรอบต่อไปเมื่อไหร่คะรอบออดิ
วันที่พรุ่งหมายถึงหมายถึง
ออดิชั่น
ออดิชั่นพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันสุดท้ายทั้งวันเลยทั้งวันเลย
พรุ่งนี้เลย ทั้งวัน
พี่เต้ครับขออนุญาตถามสักนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
I don't care
I don't care I don't care จริงไม่มีอะไรก็ถ่ายคอนเทนต์เล่นแล้วก็โพสต์ในจังหวะนั้นจริงๆไม่ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่คอนเสิร์ต
<laughs> มันหมายถึงอะไรยังไงไหมครับ
Lady Gaga นะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรคือคิดเอ่อโพสต์ทำทำงานนะไม่ได้ถ่ายงานเยอะในวันหนึ่งช่วงนี้ถ่ายถ่ายเอ่อโปรโมทเอ่อ The Face ด้วยถ่ายละครสั้นด้วย แล้วก็ถ่ายโซเชียลมีเดียแคมเปญที่ที่จะต้องเกี่ยวเรื่องกับกับของลูกค้าที่ทำให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายเล่นอยู่ในกองแล้วก็โพสต์น่ะไม่ได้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 ส่งไปถึงใครแต่ก็กลายเป็นไวรัล
เหมือนก่อนหน้านั้นพี่เกดออกมาพูดประเด็นว่าไม่ได้ทำเวทีเหมือนใครคล้ายใครพี่เต้ได้เห็นข่าวนี้ไหมคะ
ได้ครับพี่
ก็ ดีนะพี่เต้ว่าก็โตๆกันแล้วทุกคนก็ แยกย้ายกันทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องต้องทำแล้วก็รับผิดชอบให้ดีเพราะว่าเราเชื่อว่าพี่เกดเป็นมืออาชีพอยู่แล้วทำอะไรก็จะก็จะก็จะเอ่อออกมาดีที่สุดในในแบบของพี่เกดอยู่แล้วอะครับอืม
หลายคนเยอะ
หลายคนก็มองว่าแบบว่าทำทำก๊อปกันจริงอะไร
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเขาเป็นโครงการของรัฐบาลละมั้งใช่ไหมก็ก็ดีพี่เต้ว่าก็ตื่นตัวดีทำให้ประเทศไทยเนี่ยอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยก็แบบมันกระตุ้นดีอ่ะเออเราอยากให้ตื่นอยู่แล้วตื่นแล้วพอคนสวยมีความสุขก็อยากออกมาใช้ของอยากออกมาจัดใจแต่งตัวอยากออกไปข้างนอกก็เศรษฐกิจก็จะได้หมุนเวียนไปข้างหน้าไง
แต่ก็มีข่าวมีคำถามว่าสรุปพี่เต้เกาเหลากับพี่ลูกเกดกันจริง
จริงไหม
ไม่จริงหรอกไม่เคยได้เกาเหลาอะไรกันอย่างนั้นหรอกแต่ไม่ค่อยได้คุยกัน
ไหม
แต่เหมือนบอกว่าเขาพูดมาว่าแบบ
เราเราไม่ได้เราไม่ได้แบบเราไม่ได้แบบคุยกันตลอดเวลา
คล้ายๆว่าแบบจบเหมือนแบบจะไม่ไม่สวยหรือเปล่า
คือถามว่าจบไม่สวยหรอเขาก็บอกว่าไม่อยากใช้คำนั้นอะไรประมาณ
เออ
เลยแบบ
เขาพูดเองนะ
ก็เลยแบบ
<laughs> เขาพูดเองว่าพี่เต้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ละจบแล้วเหรอนี่คือจบเหรอไม่ไม่ไม่รู้ว่าจบหมายความว่าอะไรนะแต่ว่าจบในการทำงานของซีซั่นที่ผ่านมาก็ไม่ได้ ไม่ได้จบไม่สวยอะไรนะฮะแต่เอ่อแล้วก็ถามว่าอยากร่วมงานกับพี่เกดอีกไหมก็อยากร่วมงานอีกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถึงเวลาที่ที่เหมาะที่ที่เหมาะสมก่อนก็จะก็จะท้าบทามไปท้าบทามมาท้าบทามไปแล้วมานะเหอะ
เออ ก็ยังท้าบทามยังคุยกันได้ใช่ไหมคะพี่เต้ยังทักกันตอบไหม
เออ คุยกันก็คุยกันได้แต่ไม่ได้คุยกันแบบ
แต่ช่วงนี้ไม่ได้คุยกัน
มันมันไม่ได้คุย
ไม่ไม่สนิทเหมือนเดิม
ไม่สนิทเหมือนเดิมก็
เออ
มันก็ไม่ได้ค่อยสนิทอยู่แล้วเออแต่ก่อนมันมันสนิทมากเพราะว่ามันทำงานอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วมันต้องเจอทุกวันอะไรเงี้ยแต่ในกองอ่ะก็จะมีกฎเหล็กว่าในพอเข้ากองปุ๊บห้ามใครคุยกับคุยกับพี่เต้เลยพี่เต้ก็จะไม่คุยกับใครเลยเพราะว่าเดี๋ยวดูแบบลำเอียงดูแบบเธอคุยกับคนนั้นเดี๋ยวคนนั้นชนะคนนี้แพ้อะไรเงี้ยก็คือในกองก็จะไม่คุยอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้คุยกันเลยเออเราไม่ได้คุยกันตั้งแต่หลังโควิดมามันหลายปีแล้วมันห้าปีแล้วมั้ง
ทำงานร่วม ค่ะ แต่เหมือนหลายๆคนก็แบบโยกไปตามพี่เกดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นป้าตือพี่อาร์ตอารยาอะไรพวกเนี้ย
ใช่ อ๋อเอาเถอะจ้ะตามสบายนะมันมันก็ family เดียวกันแหละจาก The Face ไปก็ก็คิดถึงกันบ้างคิดถึงกันบ้างนะถ้าเราชวนมาก็มาบ้างนะ
อ่ะ
แต่มันเหมือนเป็นแบบจังหวะที่พี่เกดออกมาตอบ
เออ
แล้วก็เต้โพสต์คลิปพอดี
จังหวะที่พอ
เออใช่คนก็เลยไป
คือมี
เออ
โยงกันอ่ะ
แต่เราไม่ได้คิดไงเราไม่ได้คิดอะไร
ว่าว่าเราตีกัน แต่ว่าเขาก็ตอบแบบว่าไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เขาก็ตอบว่าไม่แคร์ไม่ไม่แคร์โถ
เราก็ I don't care เนาะ
I don't care แล้วก็ I don't I don't care ก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเดี๋ยวง้อเข้าไปเรื่อยๆพี่เกดเนี่ยนะเดี๋ยวง้อไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋า
โอเคน่ารัก
วันไหน นะเออเดี๋ยวมาง้อกันนะ
แล้วก็บอกให้ไปคำว่าหยุดเนาะเพราะว่าเราสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ไม่ได้มีนะในความคิดของพี่เต้พี่เต้ไม่มีปัญหาอะไรกับพี่เกดเลยเออนะแล้วก็เดี๋ยวก็มีมีงานอะไรเหมาะๆแล้วเดี๋ยวชวนจะว่างหรือเปล่านะ
เขาก็มีรายการของเขา
งานเยอะขนาดนี้นะ
หรือพี่ซีซั่นนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ
อ่า
ต้องมาลุ้นกัน
อ้าวก็ไม่แน่ลองดูนะลองดูนะเดี๋ยว
เออ
แต่เขาบอกว่าถ้าเชิญเขาเขาก็ไปนะ
เร็วๆนี้ เขาบอกว่าปายมาไหม
มา
อ่ะมา
ถ้าเชิญอ่ะถ้าถ้าพี่เต้ทักไปอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญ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 ค่ะ
ได้เชิญ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวค่อยออกหน่อยถ่ายรูป ไม่แต่เราก็บอกว่า